หลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมคะเราก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าที่สะอาดนะคะต้มให้เดือดแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นของเราที่ตัดที่หั่นไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนี้นะคะไปลวกน้ำค่ะ ไปต้มน้ำแป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชมคะแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะท่านผู้ชม ใส่ของคุณแม่ ลูกขอ แป๊บเดียวค่ะแค่นี้ แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะท่านผู้ชม แค่นี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากนั้นนะคะตั้งกระทะแล้วเราก็เทน้ำมันลงไปค่ะ เทลงมาน้ำมัน ไปนิดนึงค่ะน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็เอาสามเกลอลงไปเจียวนะคะท่านผู้ชม สามเกลอลงไปเจียวเลยค่ะ สามเกลอเจียว แค่นี้ไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมคุณแม่เจียวสามเกลอก่อนค่ะ เอาสามเกลอให้หอมก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็เท หมูสามชั้นลงไปผัดค่ะท่านผู้ชม เอาหมูสามชั้นลงไปผัดนะคะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นเราก็ ผัดให้เข้ากันเติมน้ำนะคะเติมน้ำ ผัดให้เข้ากัน ให้หอม กับหมูให้หอมนะคะท่านผู้ชมคะแล้วเราก็เติมน้ำที่สะอาดลงไปนะคะ เราก็จะเติมสับปะรดลงไปค่ะ เติมน้ำตาลไปเลยค่ะท่านผู้ชม ต้องหวานมาก ใส่ปรุงรสชาติเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใส่ นี่ใส่น้ำมันหอยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวาน นี่ค่ะ ให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมา จากนั้นเห็นไหมคะท่านผู้ชม เราก็ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมให้ท่วมนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ก่อนค่ะ แล้วเราก็หาฝาแก้วมานะคะ ค่ะคนให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม ให้ท่วม เราก็จะตุ๋นไปประมาณ ตุ๋นไปประมาณหกสิบนาทีค่ะท่านผู้ชม หกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะท่านผู้ชม เราก็ปิดหาฝาแก้วมาปิดไว้ ตุ๋นไปประมาณหกสิบนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะก็ตุ๋นได้ประมาณหกสิบนาทีนะคะน้ำเริ่มจะแห้งนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาน้ำแห้งขนาดไหนนะคะแต่ว่าคุณแม่จะเอาแห้งประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้เวลาที่จะต้องเอาขึ้นมาแล้วนะคะเดือดพุดๆแล้วค่ะท่านผู้ชมก็ตุ๋นไม่ประมาณหกสิบนาทีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะคุณแม่ขออนุญาตตักก่อนค่ะ
หมูสามชั้นตุ๋นสับประรด
อร่อยละลายในลิ้นของคุณแม่นะคะตุ๋นไปประมาณ หกสิบนาทีค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเราก็ทำตามที่คุณแม่ได้บอกไปนะคะตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราก็ใส่สามเกลอลงไปในกระทะนะคะเจียวกับน้ำมันแล้วก็ใส่หมูสามชั้นนะคะผัดให้เข้ากันแล้วเติมน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ซอสหอยซีอิ๊วดำแล้วก็เติมสับปะรดลงไปนะคะแล้วก็ปิดฝาอบไปประมาณหกสิบนาทีค่ะท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะถ้าใครท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Come back, be with me. I just wanna behold you.
Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm a missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아.